สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Collect all Pets อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์นะครับ ความคืบหน้าผมเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือผมเข้ามาขุดไข่นะครับ ตอนนี้ได้ยักษ์มาแปดตัวแล้วนะครับ นี่เป็นยักษ์ของผมที่ได้มานะครับ แลบที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ จะเป็นแลบตัวนี้นะครับสำหรับขุดนะครับ ก็คือจะเน้นทองแล้วก็เน้น damage นะครับ แล้วก็ดาว damage นะครับ แล้วก็ดาวแล้วก็โคนนะครับ ตรงนี้ก็แล้วเราจะเลือกนะ ผมเอาเป็นโชคไข่ห้านะครับ แล้วก็หิน stone สิบนะครับ อันนี้ก็เป็นดาวนะเผื่อฟลุกนะครับ ตีได้ shiny ของแกนนะครับ ก็ทองนะครับ ที่เหลือก็จะเน้นเป็นขุดขุดหมดเลยนะครับ แล้วก็เน้นโชคยักษ์สิบนะครับ ตอนนี้ point หมดนะครับ ก็เลยอัพข้างบนไม่ได้สักอันนะครับ ต่อไปถ้าอัพข้างบนได้ก็น่าจะเป็นอัพความเร็วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูความคืบหน้าต่างๆนะครับ ดูในเมืองก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมอัพเป็นสิบหกแล้วนะครับ ตามจริงจะอัพเป็น สิบเจ็ดจุดห้า ถึงจะมาเข้าเหมืองนะครับ พอดีผมกะว่าเข้าเหมืองตีเล่นๆก่อนนะครับ เพื่อให้มันได้ยักษ์สักสิบสองตัวนะครับ ให้มันเต็มช่องนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำอันนี้มันได้สิบเจ็ดนะครับ อ่า ยังสิบหกหมดนะครับ โชคยักษ์ก็เป็น หกเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ เอ้ย เป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขุดก็ยังเป็น ศูนย์จุดหกสอง อยู่นะครับ แต่สิบหกนี้ก็คือแบบวันหนึ่งก็ได้วันละตัวนะครับ วันละตัวสองตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูกำแพงตรงนี้นะครับ ว่าอัพอะไรไปบ้าง โชคยักษ์นะครับ อัพไปคูณ หนึ่งจุดศูนย์สี่สาม นะครับ ส่วนโชคไข่นะครับ บวก สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โชค metallic ยังเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า นะครับ โชคสองแสงนะครับ ก็เป็นคูณ หนึ่งจุดศูนย์สี่สอง นะครับ ส่วนทองนะครับ ผมอัพทองไปเยอะเลยนะครับ เป็น หนึ่งจุดหนึ่งสามสาม นะครับ เพราะว่าเข้าเหมืองแล้วมันต้องใช้ทองเยอะนะครับ ผมก็เลยอัพช่วยเพิ่ม ส่วนโชคโลหะ metallic นะครับ ก็ยังอัพเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหกเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ยังไม่ ยังไม่เน้นอัพนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเน้นไปอัพตะกร้าข้างในเมืองอยู่นะครับ แล้วเรามาดูที่ถ้ำต่อนะครับ ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อัพเต็มหมดแล้วนะครับ แม่เหล็กก็เป็น สองร้อย โชคสองแสงนะครับ ก็เป็นคูณ สองจุดห้า นะครับ ยังไม่ได้อัพเพิ่มนะครับ อัตราการ drop ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน critical นะครับ ก็เป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้างในนี้เต็มหมดแล้วนะครับ ข้างนอกก็เต็มหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ แปดร้อย บวก แปดร้อย นะครับ แม่เหล็ก แล้วก็วิ่งเร็วบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน damage ผมยังไม่ได้อัพต่อนะครับ หยุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ เลยนะครับ เดี๋ยวไปอัพในเมืองให้มันได้เยอะๆก่อนนะ ค่อยมาอัพข้างนอกนะครับ ในห้อง rebirth นะครับ ก็อัพเต็มหมดแล้วนะครับข้างนอก ส่วนใน lab นะครับ ตอนนี้ผม lab level แปดเรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มแล้วนะครับ ก็มาเหลือที่โชคโคนนะครับ ผมก็จะแช่ไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยาวๆไปเลยนะครับ จะมายุ่งกันก็ตอนสุดท้ายเลยนะครับ ตอนที่อัพอะไรเต็มหมดแล้วนะครับ ส่วนในโรงงานนะครับ โรงงานก็อัพเต็มหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ต่อไปผมก็จะหายักษ์นะครับ ให้ได้ประมาณ สิบสอง ตัวนะครับ แล้วผมก็จะมาหาหิน stone ข้างนอกนะครับ มาหมุนหาหิน stone อยู่ข้างนอก เพื่อที่จะไปอัพตะกร้าในในเหมืองนะครับ ให้ได้ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เป้าหมายต่อไปก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน metallic ของไข่ขาวนะครับ ก็จะผมเพิ่งได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ โอกาสสุ่มมันก็จะได้น้อยนะครับ สุ่มยักษ์นะครับ บางทีมันเปิดได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ไทเทเนียมนะครับ พอผมอัพตะกร้าเต็ม สิบเจ็ดจุดห้า เสร็จนะครับ ไม่เต็มนะครับ อัพประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า เสร็จ ผมก็จะมาทำไทเทเนียมต่อนะครับ สักให้มันได้สัก สามสิบ นะครับ แล้วผมก็จะไปต่อไปขุดต่อนะครับ ส่วนเหรียญตานะครับ ที่ผมได้ตอนนี้นะครับ damage ผมตอนนี้อัพเต็มแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เต็ม max แล้วนะครับ ทองก็บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทองแล้วนะครับ เฟสผมใกล้ได้เพิ่มเป็น สามสิบ แล้วนะ ตอนนี้ยัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ความเร็ว บวก ห้าสิบ อัตราการ drop นะครับ บวก ห้าสิบ แม่เหล็กนะครับ บวก หกเปอร์เซ็นต์ ของโชคไข่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ rebirth แล้วนะครับ แล้วก็คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง ดาวนะครับ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดตันนะครับ ตอนนี้เต็มหมดแล้วนะครับ metallic ผมยังอยู่ที่ สามร้อยหนึ่ง นะครับ ผมยังไม่ได้อัพเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมอัพตะกร้าเสร็จผมจะมาลุย metallic ต่อนะครับ ส่วนยักษ์นะครับ ตอนนี้ได้ แปด ตัวนะครับ ก็จะได้เป็นคูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง แล้วนะครับ โอกาสสุ่มก็จะเยอะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้สถิติผมที่ผมเข้าเหมืองนะจะเป็นประมาณนี้นะครับ อัตราการขุดต่างๆนะครับ ว่าตอนนี้ผมยังอยู่ในเหมืองอยู่นะครับผมจะ เอา giant ให้มันได้ สิบสองตัวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะออกมาหมุน หมุนเครื่องอยู่ข้างนอกนะครับอยู่ตรง โคบนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ผ่านมาเจ็ดวันนะครับได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านี้น่าจะได้ยักษ์เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ